RGX 11Z Pro Hologram Butterfly
พี่เจนนะพี่เจนนะเดี๋ยว
เออ
ไม่มี
เฮ้ยขี้
Last player
เฮ้ยสไปสไปเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฮัลโหลสไป
เฮ้ย bro สไป bro
โคกโคกสไปโคก bro ไอ้โคกเหี้ยอะไร
เอาเหี้ยไอ้เหี้ยสไปไอ้เจ๋งทำไมตัวมึงสั่นอ่ะหนาวเหรอมึงหนาวเหรอเจ๋ง
เอาหนาว
ไอ้เหี้ยมึงหนาวไอ้สัสเป็นไข้ไอ้เหี้ยเนี่ยคัดได้คัดได้คัดได้เจ๋งเก่งเจ๋งเก่งเจ๋งเก่งมากเก่งมาก
ขวามือขวามือมึงขวามือมึงขวามือมึง
โอ้โห
You have got to be kidding me.
กันอีกสักวันอยากถาม
ไอ้เหี้ยเพลงเหี้ยเนี่ยสัตว์
มึงนัดกันก่อนไหมว่ามึงจะร้องเพลงไหนอ่ะอย่าง
ไรนะ
Yes.
Where you from?
เดน่า yes
ฮะ
Where you from, bro? Where you from?
I'm from Malaysia, bro.
Malaysia.
You พูดไทยได้ไหม
ใช่ก็พอมึงอีก
ร้อนเป็นไงเลยเหนื่อย
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมมันช้าแปลกๆวะ
พระบุตรปฏิเบดาสวดคุ้มครองข้าด้วย
กูกด E ทำไมอ๋อไอ้เหี้ยกูไม่ได้กดแมวกดไอ้สัตว์มึงกด E กูทำไม
แมวกด
ฮะมึงกด E กูทำไมมึงเคี่ยวกูมาไอ้แมวไอ้สัตว์
สรุปเมื่อกี้พี่เจมไม่ได้ยอมนะครับพี่แมวกด
แมวกดไอ้เหี้ยเฮ้ยเอ๊ะของฟรีอีกแล้ว
อาจารย์ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา
มันสงสัยเหรอ
Player standing.
แตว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 
ตาตาศิรการ
30 seconds left.
ภูมิบาทปุญญาติเร
Spike down A.
เอบรมมาจา
พี่จะไปตายดิพี่จะไปตาย
สยามิน
ไอ้เดี๋ยวยิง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 
น่าจะอยู่มิดผมว่าอยู่มิด
อะไรวะ
คอนโทรลเลอร์ไลท์ไอเลิฟยูทูไนท์ทูมิทแอนด์วิทยูทูโชว์อีกทีมเกี่ยวนะคอนเทนต์ยาวจัด